สวัสดีครับขอต้อนรับสู่สายบุญ Channel นะครับผมอ่าตอนนี้ก็ยังกำลังลำอยู่นะครับผมเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นพัสดุอันใหญ่นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า อ่าพัสดุนี้เป็นของใคร ใครเป็นคนเซ็นรับ ของลุงเองบ่ อันนี้ของใครพี่หรอ พี่หรอ อันนี้ของใครอ่ะใหญ่มาก เวอร์วังอลังการ
ไหนวันไหนว่าจะไปทำ
ยังไม่ได้ฮื้อเลย มัวแต่ดำนา
เดี๋ยวงูเข้าเนอะ
อ๋อนิ้ว เออให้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 น้องยุงเซ็นแทน อันนี้ของของใครเนี่ย แม่ผู้ใหญ่ใช่ไหม แม่ผู้ใหญ่ มารับของด่วน โอ้ของเยอะมากนะนี่เป็นไปรษณีย์อ่าบ้านกกตูมนะครับผม อ่ะต้องโทรต้องโทรตามเอารถมารับไหมเนี่ย ใหญ่มาก เวอร์วังอลังการนะฮะ
ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะใส่รถเก๋งมา
เออใช่
ที่นอนหรือเปล่าเนี่ยเบาๆเนี่ย โอ้ยผมรู้แล้วทั้งนั้น ผมรู้แล้ว ที่นอน
ในผู้ใหญ่ของใครเนี่ย ต้องมาเซ็นรับนะเนี่ย เนี่ย
ที่นอนนี่เหรอ
เออ
อันนี้ฝากไปส่งครับ
ฝากไปส่งที่สายบุญ
ไม่ใช่ของผมของแม่ผู้ใหญ่เลย
พ่อผู้ใหญ่อยู่อยู่
พ่อใหญ่อยู่ พ่อผู้ใหญ่อยู่พ่อใหญ่อยู่
ไม่ใช่ สิบถุง อยู่อยู่
อันนี้ได้อาบน้ำหรือยังครับเนี่ย <laughs> ยังใช่ไหม อย่าปากอ๋อแปะไว้ก่อนอ่า
ยังค่ะแล้วให้ส่งที่บ้าน
อืม
อันนี้ฝากต่อ
ของแม่ผู้ใหญ่
ให้สายบุญนะคะ เอฟ ซี ฝากมาให้สายบุญ
ของข่อยบ่เนี่ยเอาของข่อยบ่
น่าจะใช่เพราะว่า
อ๋อให้เด็กให้เด็กอ๋อให้เด็กให้เด็กนะครับอ๋อแม่ผู้ใหญ่รู้แล้ว อ๋อ
แต่ของอยู่นี่ก็ห้าม
โอ้นะครับผม
สายเอิญเพิ่นมาหับตัวแทนของเจ้าของ
จักยังไม่เห็นซื้อยังไม่เห็นซื้อยังยังไม่เห็นซื้อซ้ำ
ถ้าส่งผ่านมาก็ต้องไปรับจากแม่ผู้ใหญ่
ใช่ ใช่
แบกไปส่งก็ได้พี่
นั่น
ไปไว้บ้านแม่แม่ผู้ใหญ่ก่อนจะส่งของมาบ้านแม่ผู้ใหญ่ตลอด
เออ โอ้นางรำนี้ก็ มาจากดำนานะฮะเนี่ยนางรำมาจากดำนา เดี๋ยวไปสัมภาษณ์นางรำที่ไม่ได้รำนานแล้วนะ เออเอายังเซ็ตของอยู่ครับ บักหมีก็หลายตา บักหมีหลายตานะครับผม อันนี้ ได้ได้ยินข่าวว่าเป็นตัวเด่นเหรอคะ ฮะลูกเป็นตัวเด่นใช่ไหม ไม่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 รำไม่ได้นะนี่คือใช่ไหมย่า
จ้า
อันนี้คนนี้คน คนเด่นกับน้องน้ำมนต์เนาะ อืม
ไปได้
อือหืออือหือ
เอามาทางนี้มามา
อือหือ
ดู ควายเบิ่งมันตลอดมือว่าแท้มักมัก
นี่ก็ยังเตรียม ชุดไหว้อยู่นะครับผม
อีไปห้างในการไอปี
อืม
ทัน
มีไข่นะฮะแล้วก็ผลไม้น้ำ มอนเตอร์ส้มโอนะฮะกล้วยอือหือ ชุดใหญ่มากนะฮะ มีมะม่วงด้วยนะครับผมของไหว้วันนี้นะฮะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะฮะ ยังไม่หมดเหรอคะเนี่ย ฮะ อันนี้อันนี้ชุดแรกใช่ไหม ชุดแรกเนาะอันนี้ยังเหลือชุดสอง ชุดสองอยู่ออกไหว้ทีที่อ่าเจ้าแม่โสระพีด้วย อ๋อเหรอลูกลูกเดียว อันนี้เป็นสองชุดนะครับ อืม อลังการงานสร้างมากครับวันนี้ อืม
แก้วมังกร
อ๋อเยอะมากเยอะมากอันนี้คือ โอ้โหเตรียมตัวลำกันเลยนะฮะ ไม่ได้ลำนานมากแล้ว
เออ หลงเลย
ฮะ
นี่ก็อะไรนะ
เพิ่ลืม
ราคาแต่เบิ่งเด็กอยู่เด้ราคาแต่เบิ่งเด็กอยู่
แม่เราค่อยจะคุยมีต่ออีต่อ
นั่นแหละมันเขาพัดมันห่อสั่งนะ
เข้าเข้าเข้ามาคนนี้เหรอค่ะ
กลับมาเห็นป้าเอ๋ยังมีหืนเลยก็เลยเอ็นนี่ไปตามเลย
กันเนาะค่ะป้าเอ๋เพื่อนก็มีเงินกันนะ
ลืม
ตามบักม่อนบักม่อน
แอดลืมนะฮะทิ้ง มือถืออยู่โน่นนะ ลืม
มันยัง
แอดลืม พาพาหล่นพาหล่น พาแก่พาแก่ ดีร้อยแปดสิบหกท่านนะครับผมดีลืมกล้องไว้นะฮะ อ่าตอนนี้ก็รอลำอย่างเดียวนะฮะ หืม เอ้าอีเมเป็นเพนแบทโล่งระบบ
อีแม่ไม่ได้หึน
เอาไม่ได้หึนทาฮิป อืม เออแม่พี่แม่พี่
ว่าดีจ้า
มืออื่นไปลกกาซอยแม่พี่นะเด้อ
ฮะ
ไปลกกาซอยแม่พี่นะมื่น
เข้าไหมพี่เป็นโลกาชวนไหมพี่
ไปลกเอากาหน้าหน้าตาซ่านนะ ไปลกกาหน้าตาซ่านกาเราเหลือนะ
ค่อยพอแล้วจ้ะ
บอกเฮ้ยแม่พี่ดิเฮ้ยแม่เฮ้ยแม่ออฟ ไปลกกับแม่ออฟ ไปลกกับแม่ออฟมื่น
แล้วยังลกห่างๆอันนั้นสะก้อน
เออ
หูดเสียจักสองสามมือ
เอาไทยหุ้นแช่กันบ่
น่าจะได้อยู่ดอก
บ่ได้พ่อพ่อบ่เหลียวค่อยว่าเสือ
อืม
กามันงาม นะครับนี่คือเหตุการณ์ล่าสุดนะครับก็รอ
บ่เฮ้ย
รอลำนะครับรอลำ
โอ้นั่นแหละฮะแต่ว่าเขาเอาเขาบอกเอ็มซี
โอ้ไม่ได้มาหลายวันนะครับผมอืม เขามีรั้วรอบขอบชิดแล้วนะฮะเนี่ย อืม นะครับ นี่ก็เด็กๆก็ดีใจนะครับผมได้ลำกันแล้วนะครับ
ซื้อใหม่น่ะลองมาได้
อ่ะอ่ะลองมาดูลองมาดูได้หรือเปล่า
พี่เดี๋ยวค่อยจะได้ไปเปลี่ยนเน็ตเหมือนกันเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนแล้วบอกเป็นยังไง
เป็น
เป็นพันผู้
อืม
เหรอ
สลือ
ใช้ได้เหมือนกัน
พันหนึ่งพันเก้าสิบเก้าบาทไม่เอา
จักเม็ก
จากสักเม็ด
บอก
เออเดี๋ยวพี่เราลองเลยลองเราลอง
ยี่สิบเมกเนาะ
test ดูเบิ่ง
โอ้เดี๋ยวค่อยก็จะไป
เดี๋ยวพี่เราลอง test ดูเบิ่ง
โอ้บอกค่ะ อ่า อีกหน่อยแสง
หืม ไหน อ๋อ อ๋อ
ค่ะ เดี๋ยวผมไปหา
ตอนนี้ก็รอลำนะครับ รอลำยังไม่ได้ลำนะครับผม ฝากกดติดตามช่องเพชรสมร ทีวีอ๋อ อ่าช่องเพชรสมรทีวีนะฮะ
หอมดอกไม้
ดีเจแอดหายไปไหนนานเลยอ๋อไปดำนานะครับผมสวัสดีครับคุณจ้าจ๋านะคุณชมกันสวัสดีครับสวัสดีทั้งร้อยเก้าสิบเอ็ดท่านนะครับผม
ค่ะน้องซันจ้ะเดี๋ยวแม่ออฟจะขึ้นไลน์นะ
อืมตอนนี้ก็ใกล้จะใกล้จะลำแล้วนะครับผม
ลองดูว่าแรงไหม อืม
อืม
ผสมที่คุยกับข่อยก็เปลี่ยนแล้วแหละ
เออสงสัยก็ได้เปลี่ยนคือกันนั่นล่ะ
อืม
บอกว่าเป็นพันแล้วมันสิได้
เปลี่ยนยังนี่
เป็นเน็ต
เปลี่ยนยัง
ยัง
อ้าว
เด็กน้อยกันนำกันเด้อส่องกันเด็กน้อยก่อน
ดูเด็กๆอ่ะรอลำนะครับผมด้วยความดีใจนะครับผมหลังจาก อ่าไม่ได้ลำนานแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่สนับสนุน support อ่า อ่า ให้เด็กๆมีอ่า
รอใคร
ตังไปโรงเรียนกันนะครับผม อืม
มันเริ่มได้ค่ะเฮ้ย
ครับผมคุณหญิงห้างขอบคุณมากนะครับคุณโกโก้สวัสดีครับสายบุญสวัสดีนะครับผม
แดดแดดส่องเนาะ มันแดดส่องจ้า
วันนี้ไปดำนานะเพิ่งเพิ่งจะมานะฮะ
แสดงแสดงว่า พี่แอฟก็ไปดำนามาบอก
อืมแต่ว่าต้องไป
ใหญ่ไปหาซื้อเน็ตมาใหม่แล้วนะคะ
ลำนะคะ
ป้าชัดเจ๋วเลยไหมใหญ่
ตอนนี้นะคะช่วงเย็นนี้มีสองชุดนะคะ
อ๋อชัดเจ๋วเลย เออชัดเจ๋วเลย
มีสองชุดนะชุดแรกนะคะชุดแรกวันนี้นะคะชุดแรกวันนี้ก็
นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม
ของคุณนะคะของคุณคุณอ้อนะคะจากออสเตรเลีย